สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ปอฮอนด้าครับ
ับ ปุ๋ย Honda ค่ะ
ครับผม อ่าก็วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ป้ายทะเบียน
ค่ะ
อ่าเราเริ่มกันตั้งตั้งแต่ การรับรถเลย ถ้าเกิดเรารับรถปุ๊บวันแรกที่เราได้ป้ายนะครับ ก็จะเป็นป้าย
ป้ายสีแดงป้ายแดงเรียกว่าป้ายแดง
ป้ายแดงอ่า ครับผมเงื่อนไขกฎมนเทียนบานของเขามีอะไรบ้างครับ <laughs> การใช้ป้ายแดง
ก็ ง่ายๆเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของขับขี่อะค่ะออกนอกถนนเนี่ยเขาก็จะใช้ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตก
ครับผม ครับ อ่า อ่า ครับผม
นะคะหรือว่ามีการขับขี่เดินทางไกลไปไหนเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีเป็นสมุดอะค่ะ
ครับ
ที่เป็นหนังสือคู่มือป้ายแดงอะให้เราเขียนบันทึกว่าเราไปที่ไหนถึงไหนกี่โมง
ครับ ครับ อ่าฮะ เราต้องให้นายทะเบียนเซ็น
ใช่
ซึ่ง <laughs> ซึ่งปกติแล้วไม่มีใครเซ็นเลย
ค่ะ
นะครับ ก็ตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นพูดง่ายๆนะครับ ถ้าหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นใบแดงๆ แล้วแต่ว่า อืมเขาจะเรียกนะครับ อืม <laughs> อันนี้อันนี้พูดเล่นนะครับ พูดเล่น แต่ว่าก็เอาตัวรอดกันนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็คือขึ้นอยู่กับดุลพินิจมากกว่านะครับบางทีมันจำเป็นจริงๆก็ต้องออก
ใช่ค่ะ
นะครับ อ่าโอเค
ค่ะ
มาพูดถึงตัวป้ายแดงวันนี้นะครับ เราก็จะมาศึกษา อันนี้เป็นการศึกษานะครับ การศึกษานะครับ
ค่ะ
อืมอุปกรณ์ทุกอย่างคือการศึกษานะครับ
เปรียบเทียบ อ่ะ
อืม ครับผม
ได้ค่ะ
อ่ะ เราจะมาดูกันแล้วเดี๋ยวมาเฉลยกันทีหลังนะครับ ว่า
อ่า
อันไหนคือป้ายแดงของแท้ อันไหนคือป้ายแดงของจริง
ใช่ค่ะ
นะครับ อ่ะ เริ่มมาตั้งแต่ อาทิตย์ละอันก่อน
อ่ะ อันไหนก่อนดีพี่
แป๊บ อ่า อ่า อันนี้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวลองมาทายกันเล่นๆค่ะว่า
อ่าหาเล่นๆอ่า
อันไหนของแท้อันไหนของจริง
เพื่อการศึกษานะครับ อย่าการศึกษาอย่าฟ้องกันนะครับ อ่ะ โอเค ดูนะครับ นี่นี่นะครับ ป้ายนี้ป้ายนี้ อ่ะ ดู ดู ใครดูออกบ้างแอม
ให้ดูใกล้
อ่า ดูใกล้ๆ เอาแนวตั้งดีกว่าไหม
ๆนี่
เอาแนวนอนดีกว่าไหม
เอออย่างเงี้ย
อ่า โอเค ไปที่หนึ่งผ่านไปนะครับ
อ่ะอันที่หนึ่งอ่ะให้ดูก่อน
อ่าชัดๆนิดนึง
ขอชัดๆนี่นะคะตำแหน่งนี้
อ่า ชัดๆโอ้โห มีขอสอเหมือนกันนะ มีขอสอนะ
พอสองนะ อ่า
อ่า ครับผม อันนี้ อ่ะ การศึกษา อันนี้ก็มีขอสอเหมือนกัน เฮ้ย
อันไหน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 
อันไหน ติ๊กตักติ๊กตัก อ่ะ มาดูข้างหลัง อืม แยกออกไหมอ่ะ แยกออกไหมอ่ะ
เหมือนกันเลยนะเหมือนกันเหมือนกัน
อ่า
เหมือนกันเลย
อ้าวเอาไงดีอ่ะ แยกออกไหมอ่ะ
อ่ะเรามาดูกันว่า
อ่ะ อ่ะ โอเคเฉลยเฉลยเฉลย
แบบ เป็นแบบไหน นะคะ
ฝั่งน้องปุ๋ย เป็นไงครับ อันนี้คือของแท้นะครับ
ของแท้
อันนี้คือของเทียบ
<laughs>
เราจะไม่พูดว่ามันเป็นของปลอมนะครับ มันคือของเทียบ
เทียบค่ะเทียบ
ครับผมเทียบซึ่ง เอ่อตาม ประมวลกฎหมายอาญานะครับ มาตรา ที่สองหกห้าประกอบมาตราสองหกแปดนะครับ ก็คืออ่า ใช้เอกสารราชการปลอมจำคุกหกเดือนหรือห้าปีนะครับ หรือปรับ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท นะครับ ถ้าเกิดเอาไปใช้นะครับอ่า
อืม ไม่ได้แล้วอันนี้ก็ต้อง
ครับผม
เขาถูกกฎหมายนิดนึงเนาะเพราะเกี่ยวกั่บพวกเอ่อการขับขี่รถยนต์หรือเผื่อเรามีเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องใช้เป็นของแท้เนาะ
ใช อ่าครับ
ของแท้ก็ สังเกตได้ง่ายๆนะคะอาจจะเห็นทุกคนอาจจะเห็นตรงนี้ป้ายขอสอ
อ่า มีเหมือนกันนะ
มีเหมือนกัน
มีการสังเกตนิดนึง
อ่ะแต่นี้อยากจะให้สังเกตอีกทีนึงค่ะว่าตรงนี้ค่ะขอสอเขาจะจะเป็นการปั๊มนะคะนูนเฉพาะตัวอักษร
ปั๊มเหมือนกันนะ
อ่ะแต่ดูทางด้านนี้
<laughs>
<laughs> ดูทางด้านนี้มันจะนูนยังไง
อ่า
คะพี่ปอนพี่ปอนลองบอกเพื่อนๆหน่อย
อ่า มันนูนไม่เหมือนกัน มันต้องเปรียบเทียบกัน ต้องเอาป้ายอีกอันมาเปรียบเทียบกัน
อืมอันนี้ก็จะนูนแบบว่า นูนเป็นแค่ตัวหนังสือเออ
อ่ะเทียบกันอย่างนี้เลย เห็นไหม จะใหญ่กว่า
อ่ะ
จะใหญ่กว่า แต่ว่ารุ่นใหม่ๆเขาเขาก็จะทำมา แล้วนะครับ ใกล้เคียงมาก สี สีจะไม่เหมือนกันนะครับ สีจะไม่เหมือนกัน
อืมสีป้ายป้ายจริงอ่ะ
อ่า แล้วก็จะมีลายน้ำ
ถ้าสังเกตดีๆเป็นแบบว่าเออเป็นเป็น
เส้นเป็นเส้นยาวๆเป็นเส้นคลื่นอ่าครับผม
คลื่นยาวๆถ้าสังเกตดีๆนะคะ
อ่า ครับผม แล้วด้านหลัง ด้านหลังเขาก็จะมีปั๊มขอสอเหมือนกัน
อ่ะอยู่ตรงไหนนะคะพี่
อ่ะ ลองดู ลองดู
แป๊บนึงนะเดี๋ยวปุ๋ยร่วมดูก่อน นี่
นี่ ปั๊มอยู่ตรงนี้อ่ะใกล้ๆอ่า
ปั๊มปั๊มแบบ ปั๊มแบบบางๆหน่อย ตรงนี้
ครับ
จะมีขอสอ
ของ ของเปรียบเทียบ ของเทียบไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลย อ่า ครับผม อันนี้คือหลักการดูเบื้องต้น
อืม
นะครับ สี ดูจากสีก่อน อ่า ดูจากโลโก้ แล้วก็ลายน้ำ แล้วก็ด้านหลัง นะครับ
ง่ายๆ
อ่ะ มาดูตัวเล่มมั่ง
ง่าย
แป๊บ
ๆอืม
อันนี้เพื่อการ เพื่อการศึกษานะครับ เพื่อการศึกษา <laughs> ครับผม
เป็นแนว
เล่มจริงกับเล่มปลอม
อืมเล่มจริง
อืมไม่เหมือนกัน สีไม่เหมือนกัน
ดูสีไม่เหมือนกัน
อ่า ครับผมข้างใน
เล่มจริงเขาจะเป็นแบบว่ามี เป็นสีแบบออกน้ำตาล
อ่า ครับผม
เนี่ยเป็นสี แต่ถ้าเล่มถ้าเล่มปลอมมีขนาดสียังไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน อ่า ครับผมต้อง
เนาะ
ต้องคนเคยใช้งานนิดนึง ถึงมันจะเก่ามันก็ยังใช้ได้
ใช่ค่ะ
อ่า ครับผม
บางบางลูกค้าบางท่านอาจจะได้แบบโหอย่างเก่ายับเยินเปื่อยแต่ใช้ได้ใช่ค่ะ
เย็นเลยแต่ใช้ได้ตามกฎหมาย ถ้าไม่ฉีกขาด
ถูกต้องค่ะ
อืม ครับผม
ใช้ได้
อืม โอเค อ่า ข้างใน ข้างในเขียนกันยังไงครับ เอาที่แบบเขียนแล้วมันถูกต้องอ่ะ เขียนกันยังไง
อืม นี่อย่างลูกค้าคนนี้
ครับ
นะคะ
ปิดชื่อไปนิดนึงปิดชื่อไปนิดนึง
ชื่อเอาชื่อเดี๋ยวไปเบอร์กันนะ
เออ เออ
เอาแบบแวบๆก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวโดนฟ้องเดี๋ยวโดนฟ้องอ่า
เดี๋ยวเราฟ้องอ่ะ ในรายการอ่ะก็จะมีรายการอยู่นะคะว่านี่
อ่า ครับ
ตรงนี้ให้อ่า รถชนิดอะไรหมายเลขตัวถังนะคะความประสงค์นะคะที่จะขับขี่ไปที่ไหนถึงไหนวันที่เท่าไหร่เวลาไหนนะคะตัวนี้ค่ะต้องระบุให้ชัดเจนนะคะสมมุติว่าเราไปเจอด่านเนี้ยพี่ๆตำรวจอ่ะเขาอาจจะสอบถามหรือว่าขอดูเล่มนี้นะคะว่าลูกค้าแต่ละท่านน่ะมีการเขียนบันทึกไว้หรือเปล่านะคะอันเนี้ยบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องมีลายเซ็นนายทะเบียนนะคะแต่ก็แนะนำให้ลูกค้าทุกท่านนะคะเขียนเพื่อเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนนะคะ
ครับ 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 ครับ
อ่า เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับด้วย
อ่า ครับผม โอเค ก็ทวนกันอีกทีนะครับ ถ้าเกิดใช้ อืม ป้ายจริง ป้ายแดงจริง ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับผม ก็วิ่งได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
วิ่งเรื่องจากพระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกค่ะ
ครับผม อ่า แล้วก็อย่าลืมเซ็นด้วยนะครับ เซ็นเขียนรายละเอียดได้
ค่ะเชิญค่ะใช่เขียนได้ใช่ค่ะ
นิดนึง นะครับ ถ้าเกิด เราใช้ของปลอมของเทียบนะครับ
ค่ะ
ก็ ตามกฎหมายของเขานะครับ เขาก็จะโดนกฎหมายอาญาคดีอาญานะครับ ยอมความไม่ได้นะครับ
อืม
อ่า มาตรา สองหกห้า นะครับ ประกอบ อ่า มาตรา สองหกแปด
อ่า
นะครับ อ่า โดนอะไรบ้าง จำคุก หก เดือนถึง ห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท อ่า หรือทั้งจำทั้งปรับเลย อ่า ครับผม
อ๋อ ก็คือมีมีคนมีลูกค้าเคยถามมาค่ะพี่ปอนว่า
ครับ
ถ้าตั้งแต่เรารับรถไปแล้วเนี่ยค่ะแล้วเราใช้ป้ายแดงเนี่ยเราสามารถใช้ได้กี่เดือน
ครับ อืม เป็นคำถามที่ดีครับ อันนี้ถ้าได้ป้าย ถ้ายังไม่ได้ป้ายขาวเลย
ครับ
ก็ยังจะพอ พออนุโลมได้
อืม
อืม แต่ถ้าเกิด เอ่อ ได้ป้ายขาวแล้ว มันควรจะใส่เลย
อ๋อค่ะ
ตำรวจเขาจะมีวิธีการเช็คของเขานะครับอ่า
ครับ
ซึ่ง ซึ่งลูกค้าบางท่านก็โดนเหมือนกัน
ครับ
อ่า ว่า เอ้ย ลากมาเป็นปีแล้วยังไม่ได้เลย
อืม
อ่า ของเคสน้องปุ๋ยมีไหมครับ
มีเหมือนกันค่ะบางทีลูกค้าอาจจะรอจองเลขล็อกเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาพี่พี่ตำรวจเขาถามว่าก็แจ้งเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
ครับ ครับผม อ่าครับผม
ปกติแล้วก็น่าจะไม่เกินสามเดือนเนาะ
ครับ
หรือเก้าสิบวันนะคะ
อืม ครับ ครับ ก็ ก็มีบางเคส อืม อย่างช่วงตอนน้ำท่วมก็ลากกันเป็นปีเหมือนกัน
อืม
อันนั้นคือขนส่งติด อืม แต่ช่วงโควิดก็อาจจะช้าหน่อย
อ่าใช่ค่ะ
นะครับ โอเค ก็ อี พี นี้นะครับ เราก็ขอฝากกันนิดนึงเรื่องการใช้ป้ายแดงนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ อ่า พยายามหาวัคซีนให้ได้นะครับ ช่วงนี้
ใช่
นะครับ หายากกันนิดนึงแต่ก็ยังพอหาได้
ใคร ใครที่ฉีดแล้วก็ดูแลตัวเองไว้ก่อนเบื้องต้นเนาะ
ครับ
ก็ทำตามที่เอ่อทางแพทย์เขาได้แนะนำนะเวลาเราฉีดเสร็จนะคะ
ครับ ครับผม โอเค งั้นวันนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ